โอ้ พระเจ้าไม่อยากจะเชื่อต้องทำอย่างนี้ โอเคครับผมไปดูว่าเขาเขาผ่านไอ้ตรงเราหาคำตอบยังไงนะซึ่งผมแบบเป็นคำตอบที่ผมไม่อยากจะเจอเลยอะ มันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะทำเลยอะแต่มันต้องทำครับ ไม่งั้นมันก็จะไปต่อไม่ได้ คือเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะย้อนเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเร็วจังวะ แล้วอยู่ๆตัวละครเราก็เดินเร็วออโต้ครับ มันต้องมีอะไรแน่ๆอ่ะ คือผมไปเห็นเขาอ่านตรงนี้นะฮะเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิ มันจะมีบอร์ดแสดงเขามันจะมีเหมือนตู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บอร์ดนี่ไงนี่ไง นี่หนังสือพิมพ์ฉบับที่ห้า ศูนย์สี่เจ็ดวันเสาร์ที่สิบเก้ามีนาพศสองห้าสามเจ็ดคดีปริศนา ประวัติศาสตร์โรงเรียนอันดับหนึ่งคนร้ายบุกเดี่ยวใช้มีดไล่แทงครูนักเรียนก่อวางเพลิงเผาอาคารวอดทั้งหลังดับ ครึ่งพัน มีตอนหน้าสิบสาม โอเคมันมีแค่นี้ เนี่ยครับที่ผมเจอก็คือมีที่ผมไปดูมาก็คือเขาเจอสิ่งนี้ แล้ว คือถ้าเราเป็น เป็นเป็นคนร้ายเขาทำอะไร ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจก็เดินมั่วๆคือทฤษฎีของผมถูกครับที่ว่าต้องฆ่าใครสักคน ซึ่ง มันมีคนเดียวที่ฆ่าได้ครับตอนนี้ก็คือ คนเนี้ย โอ้ย คือผมเป็นคนที่แบบไม่อยากจะฆ่าใครนะครับแต่ว่ามันจำเป็นนะลูก ขอโทษนะ เนี่ยได้แล้วโอเค จากนั้นทางชั้นสามก็จะเปิดโอเคหลังจากนี้ผมก็ไม่ได้ดูอะไรละ มาเราจะไปด้วยกันครับ เราก็เซฟเลย คือบางครั้งอุ้ย เอ๊ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเจออะไรไฟก็เปิดอยู่แล้วไม่เจออะไรอ่ะ เปิดไฟฉายเหรอ ไฟฉายไฟฉายอยู่ไหนวะโอเค เอ้า อ๋อ ผีล่องหน โอ้มีงี้ด้วยโอเคโอเค item เอ่อ video camera ต้องเปิดตั้นอยู่ ปิดกันอย่างกะอันนี้ประตูล็อกห้องสมุด โอ้โหห้ามชนเลยใช่ไหมเนี่ย ห้ามชนครับห้ามชนห้ามชน นี่อะไรไม่มีอะไรเลยห้องก็ตันแล้วโอเคนี่คือห้องสุดท้ายที่เราต้องเข้า โอเคปิดได้ยัง ปิดนะ โอเค อะไรอะชั้นวางถ้วยรางวัล ชั้นวางถ้วยรางวัล โอเคชั้นวางถ้วยรางวัลชั้นวางถ้วยรางวัล แล้วมันตัวละครเราไปวิ่งเร็วตลอดเวลาแล้ววะ เลือดเราอย่างนี้เลือดเราก็ลดเรื่อยๆดิ รู้ว่า สามสองหนึ่ง ฮะมินิเกมเหรอ โอเค ตัวเราแม่งก็อยู่อยู่มันก็วิ่งเร็วไป อะไรได้ไอเทมซูเปอร์โซมิวโอเค ของแล้วไงอะ เปิดดิ เปิด เอาแล้วเนี่ยมาสุดแล้วเนี่ยทำไมประตูไม่เปิดวะ ทำไมอะ เอ้า คือยังไงวะ คือผมก็ยืนตรงหน้าประตูนะทำไมประตูไม่เปิดอ่ะ เหลือต้องเข้าไปคุยกับ โอเคต้องฆ่าสินะ หมดแล้ว ตัวยังไม่เปิด อุ้ย นี่อะไรอ่ะ เอ้า แล้วก็เดินไม่ได้คืออีกอย่างครับ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว คือ มันยังไงอะ เรา เราก็ติดดิครับ กดสองนิ้วหน่อย คือเราติดอะไปไหนไม่ได้เลยอะ ยังไงอะ บั๊กเหรอโอเคบั๊ก งั้น ทำไม อุ้ย ลืมตรงนี้เราต้องเปิดคาเมล่า ปึ้งโอเค คนพวกนี้เราห้ามชนใช่ไหม ห้องนี้เข้าไม่ได้ประตูล็อกอุ้ย เชี่ย เอ้ย โอเค กูจะเชื่อเลย มันมีห้องเดียวแหละเนี่ย เปิดกล้องมาด้วยเลยอะ คือมันเดินชนได้ครับ เปิดกล้องนะ โอเค เจอ ไอเทม ซูเปอร์โซมิล มันมันน่าจะไปต่อได้ แต่มันไปต่อไม่ได้ ไอเทม โอเค ลองอีกรอบนะ เมื่อกี้อาจจะเป็นบั๊กก็ได้ อันนี้เราห้ามฆ่าปะวะ สมมุตินะ เราไปฆ่าดู จะเป็นไง โอเค ประตูยังไม่เปิด โอเค ตายหมด ถ้วย อะไรอ่ะ เอามาทำไมวะ เอาแล้วประตูเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวของค่า ดัสเปอร์โซมิล คือเรื่องเรา โอ้โห โอเค เก็ตละ ไอเทม ซูเปอร์โซมิล ใช้คุ้มครับ มา ไปต่อ ฆ่าต่อสินะ เดาให้แล้วแหละ ว่าไม่ให้ฆ่านี่แหละ อันนั้นเราห้ามเดินชนหรือไง ถ้าเราไม่เดิน ถ้าเราเดินชนล่ะ แต่ save ก่อน จะได้รู้ ฮึบ เงียบ game over โอเค แสดงว่าห้ามชน แต่อันรู้เรื่อง แล้วเราต้องฆ่าคนต่อใช่ไหม โอเค มีเพิ่ม อ๋อ เราเล่นเหมือนเป็นฆาตกรโรคจิตปะ ไอ้ฆาตกรที่วิ่งเข้ามาฆ่าคนปะ เอ้า แล้วยังไง เอ้า แล้วแม่กูเดินขึ้น ขึ้นไต่แมปได้ คือยังไง ประตูก็ยังไม่เปิด เอาถ้วยนี่ไง โอเค โอเค ตอนนี้เลือดเราเท่าไหร่ สามสิบ อ๋อ ที่มันให้ super milk มาก็เพราะเหตุนี้นี่เอง ถ้าเรายิ่งฆ่าแม่งเลือดเราลด เอ่อ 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 ผมทำอะไรผิดครับ เอ่ม ผมจำได้ผมไม่ได้เดินชนนะ เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ขอโทษนะ เราเล่นเหมือนเป็น เป็นฆาตกรนะครับ ที่ถือมีดไล่แทง แต่เราเปลี่ยนจากมีดเป็น shovel เท่านั้นเอง ฆ่า ฆ่าให้หมด คิดซะว่าเราเป็นฆาตกรที่ถือมีดไล่แทงคน เราทำตรงนี้ เอาอะไรวะ เลือด โอ้โห โอเค ยืดยุดที่ อันนี้ยังไง เหมือนเดิมปะ อึดขึ้น เอ๊ะครบ แล้วจะมีถ้วยหล่นลงมา ตรงนี้เข้าไม่ได้ โอเค ผมก็จะเปิดขึ้นไปได้หรอ ไม่มีอะไรนะ ยังอีก พี่เราเหลือสามสอง เก็บก่อน Super Sawmill ดาวเลย นั่นไง Super Sawmill จริงนะ โอเคใช้เลย อ่ะ มันเป็นเกมฆ่าชัดๆ วิ่ง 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 เอา ย้อน หมดแล้ว แล้วก็ถ้วยจะหล่นลงมา อ๋อ มัน มันทำเหมือนมินิเกมครับ คือมันข้างนอกอ่ะจะมีแท่นวางถ้วยอยู่ ให้เราเก็บถ้วยครบเหรอ นั่นไง ว่าแล้ว แล้วเลือดเราก็เหลือยี่สิบสอง ตามสเต็ป เราค่อยเติมตอนเลือดใกล้หมดแล้วกัน ได้เทป Super Sawmill โอเค เอ้า ไม่ได้ save ด้วย โอ้ย ต้องมาเริ่มตั้ง โอ้ ตรงนี้เลยเหรอ โอเค โอเค มา วิ่งไป เดินอีกแล้ว ฮิวก่อน เอสองโอเค ขึ้นครั้งละห้าสิบไป ยิงย้อนแป๊บนึง มันจะมีข้างหลังอีก ทำไมเราโหดจังวะ เออตั้งแต่ part ที่แล้วละมันโหด อ่ะโอ้ยอันนึง แล้วก็เถอะเถอะฟันพีไปทีนึง แล้วก็ได้ Super Sawmill โอเค save ก่อน แล้วก็ใช้ Super Sawmill อีกอันหนึ่ง ไป ไปต่อ นั่นอะไร Super Sawmill เดาเลย อีกอันหนึ่งนั่นไง จะเลิกรถอีกแล้ว หมดไว้ไหม โอเค หมดยังเนี่ย ผมว่าใกล้หมดแล้วมั้ง สภาพมันเริ่มไม่ใช่เกมแล้วอะ ก็ว่าอยู่ผีมันมัน ต่างจากที่เคยเจอ ฟันสองทีตายครับไม่ต้องฟันเยอะ อุ้ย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  ซุปเปอร์โซนิว อันสุดท้ายแล้วนะหมดแล้วนะ เอ้า เดินชนเหรอ โอ้โห เดินชนตอนไหนวะ ดีนะ save ก่อนเนี่ย save ตรงนี้พอดี ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งพยายามอย่า save ผ้าอย่าตีผ้าครับ โอ เคอันนี้บอกว่าเลือดเราน้อยนะ อันสุดท้ายแล้วนะหมดแล้วนะ หมดเถอะ เออหมดสักที save save ก่อน โอเค แล้วไงต่อตัวหนังสือ ไม่มีอะไรบอร์ดก็ไม่มีอะไรทวนรางวัลหายหมดเลย นี่ไง นี่ไงวาง สามอัน สี่อัน หกอัน พอดีประตูก็จะเปิด save ยังไงต่อ ทำไมประตูไม่เปิดล่ะ ไฟดับอีกแล้วบ้าจริง มีความสุขมากไหม นั่นใครน่ะ ฉันว่าเธอต้องจำฉันได้แน่ยายนางโง่ ที่เธอปล่อยทิ้งให้ตายอย่างทรมานไง เคสทำไม กำลังจะถามว่าทำไมฉันถึงยังไม่ตายล่ะสิ นี่มันเรื่องอะไรกัน สำหรับเธอมันอาจจะแค่ไม่กี่ชั่วโมงใช่จริงๆก็ควรจะมีแค่นั้น แต่ในห้วงเวลาที่ถูกแช่แข็งอย่างโรงเรียนวิถีศาสตร์มันยาวนานหลายปี คุณกำลังบอกคุณกำลังจะบอกว่าคุณเองก็ถูกหยุดเวลาไว้ตั้ง ตั้งแต่ตอนนั้น ฉลาดดีนี่ ถึงแม้ปฏิทินจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่หากยังวนเวียนอยู่ในช่วงสัปดาห์สุดท้าย คนที่เข้ามาโรงเรียนและติดอยู่ในวันอยู่ในอยู่ที่วันใดวันหนึ่งจะไม่มีทางออกจาก วันนั้นได้ เพียงคนเดียวที่จะข้ามไปวันพรุ่งนี้ได้ก็คือคนที่ลงมือเปลี่ยนปฏิทินเองเท่านั้น และคนที่เปลี่ยนก็คือเธอนภา เดี๋ยวสิถ้าคุณบอกว่ามี แต่ฉันที่เข้ามาที่ที่ข้ามมาได้และทำไมตอนนี้คุณถึงมาอยู่ที่วันพุธล่ะ <laughs> เธอคงไม่รู้หรอก ตอนที่ถูกสตาร์ฟไว้ในโรงกักกัน ฉันคิดว่าจะต้องตายซะแล้ว ถ้าไม่ฟื้นขึ้นมาบนสะพานโทรมๆมองไปรอบๆไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียว ฉันเริ่มใช้เวลาในการหาทางออก จนกระทั่งไปพบกับห้องห้องหนึ่งที่ทำให้รู้คำตอบของทุกอย่าง ฉันเก็บอุปกรณ์แปลกๆจากศพผู้เคราะห์ร้าย พยายามเชื่อมต่อมันกับระบบความระบบควบคุมความปลอดภัยของโรงเรียนจนออกมาจากโรงกักกันได้ แล้วทำไมคุณไม่หนีออกจากโรงเรียนไปล่ะ แต่มันยังไม่จบ เป้าหมายจริงๆของฉันคือการจบการศึกษา ด้วยระยะเวลาที่ทุ่มเทเป็นสองเท่า ในที่สุดในที่สุดฉันก็แทรกแซงระบบปฏิทินได้ แต่ดูเหมือนจะเกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อย แต่ช่างเถอะ ยังไงฉันก็ข้ามมาวันนี้ได้แล้ว จะขอเอาคืนในจะขอเอาคืนให้สะสมหน่อยละ คุณต้องการอะไร ตัวถ้าเธอจะอยากเอาตัวรอดจนตัวสั่นเลยนะ ถึงกับทิ้งเพื่อนร่วมทางและวิ่งหนีโดยไม่ไม่ใยดี แต่เอาเถอะ ตอนนี้เธอเป็นตัวหลักในการดำเนินเรื่องแล้ว เราได้ตอบอย่างตรงไปตรงมาด้วยค่ะ โอเค ง่ายๆเลยนะ จากนี้และต่อไป ฉันจะเป็นคนเปลี่ยนปฏิทินเอง เธอชดใช้ เพื่อชดใช้ที่เธอทำกับฉัน นั่นเธอก็หมดประโยชน์แล้ว ไปตายซะตอนนี้ได้เลย ยังไง ยังไงอะล็อก จะบอกนะเราต้องสู้อะคือมันให้เราสู้อะ เรียบร้อย เอ๊ะ ยังไง คุณแพ้แล้ว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ทั้งที่ฉันพยายามจนมาถึงจุดนี้ได้แล้วแท้ๆ คุณทำเป็น คุณทำแบบนี้ไม่ได้ ไม่ถูกหรอกนะ ฉันเข้า ฉันเข้าใจว่าคุณต้องเจ็บปวดแค่ไหน แต่ถ้าคุณเกลียดฉัน เกลียดกันฉันแบบนี้ คุณก็ไม่ต่างจากสิ่งที่คุณเกลียดสักเท่าไหร่หรอก เธอพูดได้ ก็แค่ ก็เธอเป็นฝ่ายได้เปรียบแหละ ได้เปรียบแล้วนี่ ไม่ ฉันคิดว่า ฉันคิดอย่างนั้นมาตลอด ในสถานที่แห่งนี้น่ะ มันก็ว่ามีอาถรรพ์บางอย่างที่ครอบงำจิตใจเหล่าศิษย์เก่าให้ลุกขึ้นมาเข่นฆ่าและแข่งแย่ง ฉันคิดว่าสิ่งลี้ลับพวกนั้นน่ะ มันไม่มีอำนาจขนาดนั้นหรอก ตัวบงการที่แท้จริงก็คือความเห็นแก่ตัวของพวกเราทุกคนต่างหาก ที่เธอพูดมันก็ถูก เธอรู้ไหมที่ฉันทำเป็นเก่งกล้าสามารถบอกว่าจะเอาชนะเธอให้ได้ ฉันก็ทำเพื่อปกปิดความสิ้นหวังเท่านั้นแหละ ต่อให้ฉันเปิดประตูบานนั้นแล้วหนีออกไปได้ไปจากโรงเรียน ฉันก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในโลกอนาคตที่ฉันไม่รู้จัก มันฟังดูงี่เง่าที่จะมีความหวังใช่ไหมล่ะ คุณเคส แต่เธอยังมีโอกาสนะ หากฉันและคนอื่นต้องตายไปก็อยากก็ยังหวังว่าเธอจะช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้นได้ ดังนั้นนี่เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากนะ ถ้าเธอทำไม่สำเร็จ เธอจะต้องแบกรับความโศกเศร้าไปตลอดกาล ฉัน ฉันจะพยายามผ่านไปให้ได้ ฉันจะช่วยโรงเรียนวิทยาศาสตร์ สัญญานะ ฉันจับมือเคสเอาไว้โดยที่อีกมือยกขึ้นเช็ดน้ำตา เขารู้สึกไหล ไหลหลากหลายเข้าผสมปนเปกันอยู่ในส่วนลึก ของหัวใจที่ดูคล้ายจะมีที่ว่างน้อยลง ในที่สุดก็เอ่ยประโยคอันแสนเด็ดเดี่ยวออกไป ฉันสัญญา เคสโอบกอดฉัน ฉันกบ ฉันกอดกลับทันที และทั้งสองก็ลำลากันพร้อมฝากความหวังอันยิ่งใหญ่ไว้กับสายลมและแห่งโชคชะตา ประตูก็จะเปิด นึกว่าเราต้องฆ่าเคสซะอีก ก็เป็นเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งครับที่เราไม่ต้องฆ่าเคสนะฮะ แต่ทำไมเราต้องทำอย่างนั้นด้วยอ่ะ แล้วเราก็กลับมาที่ห้องนี้ แล้วก็จะมี ผมเชื่อเลย นั่นไง ปฏิทิน แล้วมันต้องไม่จบแค่นี้ใช่ไหม เชื่อเลย เปิดประตูไปต้องมีอะไรสักอย่าง จบอย่าง จบแล้วใช่ไหม เดี๋ยว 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 ทำไม ทำไมถึงมา บังคับสินะ เราก็ฉุกคิดอะไรบางอย่างได้ ฉันเดินตรงเข้าไปหามาสคอตลึกลับที่น่าจะมีชื่อว่าเรนดี อย่างละ อย่างละทิ้งซึ่งความหวาดกลัว เมื่อสังเกตเห็นว่ามันดูอ่อนแอลงกว่าครั้งก่อน ฉันควรจะรู้ได้แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ด้วยแรงทั้งหมดที่มี ฉันกระโดดเอื้อมมือไปคว้าหัวมาสคอตและกระชากมันออก ทำให้เนื้อผ้าราคาถูกที่ไม่ได้ซักมา ยี่สิบ ปีเกิดรอยฉีกขาดเล็กน้อย พร้อมกับเสียงกุกเบาๆ ที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ยิน มีใครบางคนอยู่ข้างในชุดนั้น คุณต้องการอะไรกันแน่ ฉันจับแขนชุดมาสคอตไว้ไม่ไม่ให้หนี จะแต่เจ้านั่นตัวใหญ่ยิ่งกว่าคนเสียอีก ฉันจึงดูมือเบาราวกับไร้เรี่ยวแรง แต่ถึงอย่างนั้นสายตาของฉันก็ยังจับจ้อง ไปที่บุคคลลึกลับซึ่งกำลังพยายามใช้มือปิดปิดบังใบหน้าอย่างสุดความสามารถ ฉันถามว่าคุณต้องการอะไร ออกไป ออกไปจากโรงเรียนนี้ซะ งั้นฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้แหละ หมอนั่นตะคอกใส่ฉันด้วยเสียงแหบแห้ง พลางดิ้นออกจากอ้อมแขนของฉัน เมื่อหลุดพ้นแล้ว ก็รีบตะเกียกตะกายวิ่งหนีทันที ดูจากการกระทำปกติของมันลึกลับคือยังไงวะ คือผมอ่านซับผิดหรือเปล่า กลับมาดีนี้นะ บ้าเอ้ย ก็จบแล้วล่ะ ผมว่า แต่เรายังไม่มีห้องกุญแจ เอ้า มีแล้ว โอเค งั้นจบแล้วใช่ไหมวันนี้ yes โอเค จบไปหนึ่งวันครับ วันพฤหัส เฮ้ย วันพุธ เฮ้ย วันพฤหัส วันพฤหัส จบไปหนึ่งวันครับ โอเค อย่างนั้นผมก็ได้บทเรียนว่า เราต้องควรสำรวจดีๆครับ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นสิ่งที่คลาดเคลื่อนจากสายตาของเราก็ได้ แบบไม่ทัน ไม่ทันได้ตั้งคิด ทำนองนี้ loading มาต่อมาเลยเหรอ ไม่มีเบื้องหลังเลยเลย See you tomorrow Day complete เอ๊ะ go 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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่มันเหมือนฉากที่เราวิ่งหนีกับเคสนะครับ แต่เคสนั้นหยุดวิ่งกลางทางแล้วโดนนี่ข้อไปฮะ ผมก็งงมันเกิดอะไรขึ้น เราวิ่งเท่าเดิมนะ ไม่ขยับนะ อืม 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 เรื่อยๆ วิ่งไม่ได้ เราจะทำอะไรแค่นี้แหละ ตัวอะไรตามมาวะ มีเจ็ดตา น่ากลัวจุง ไม่ใช่ดิ ห้าหกเจ็ดแปดตา นี่ทางออก ใครอะ Let's left this place เรียกไปเถอะ ออกแล้ว Thursday ยี่สิบสี่ ฝนตก โอเค งั้นเราขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันต่อใน part หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ